การบรรจบเข้าหากันของธุรกิจดิจิทัลตอนที่ สอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast จุด Start ความคิดและแรงบันดาลใจไปกับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุภา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ ใน episode นี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันตอนจบของ Mega Trend ที่สำคัญมากๆในยุคนี้เลยนะครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า Digital Convergence สิ่งนี้เนี่ยรู้ไปแล้วได้ประโยชน์ยังไงนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าถ้าคุณทำธุรกิจในยุคนี้เนี่ยแน่นอนคุณต้องใช้ช่องทางดิจิทัลเป็นหลักอะเนาะนะครับ เป็นหลักช่องทางหนึ่งเลยในการเข้าถึงผู้บริโภค เพราะว่า ผู้บริโภคนะครับ เก้าในสิบ คนล้วนแล้วแต่ใช้ เรียกได้ว่าหาข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อก่อนซื้อ และ หก ใน แปด ขั้นตอนนั้นอยู่บนช่องทางดิจิทัลทั้งสิ้นครับ วันนี้เองถ้าคุณใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับ วันนี้คุณต้องฟังไว้ให้ดีเลยนะครับ เพราะผมจะมาแฉให้เห็นเลยว่าแพลตฟอร์มคิดอย่างไรนะครับ แล้วมันจะมีแนวโน้มการพัฒนาตัวไปอย่างไร เพื่อที่คุณจะได้ปรับตัวและเข้าใจ การทำงานของแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มระดับโลกที่ส่งผลต่อธุรกิจคุณนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เตือนนะครับ งาน Priceza Academy นะครับ E-Commerce Next Normal สองพันยี่สิบ ที่เราจะจัดขึ้นวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ที่ เอ เอ เอส ดี ซี ที่ The Emporium นะครับ เดินทางสะดวกมากติดรถไฟฟ้าเลยนะครับ ก็งานนี้ Exclusive มากๆเลยนะครับ แค่ ห้าสิบ ที่นั่งเท่านั้นเองครับ speaker สุด Exclusive จัดครั้งเดียวไม่จัดแล้วนะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมแค่ add ไลน์ผมมานะครับ add นะครับ พิมพ์ตัว at ด้วยนะครับ start with Wai ก็กดเข้าไปก็จะมีข้อมูลให้เลยนะครับ พร้อมกับมีส่วนลดให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ add กันเข้ามา ไปดูกันที่ข้อมูลวันนี้นะครับ ที่ผมจะพูดถึง Digital Convergence นะครับ episode ที่แล้วนะครับ ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ว่าแพลตฟอร์มหลักในยุคดิจิทัลที่ส่งผลต่อชีวิตวิถีชีวิตของผู้บริโภคในยุคนี้ มีทั้งหมด ห้า แพลตฟอร์มด้วยกัน ไล่กันอีกทีหนึ่งนะครับ อันที่หนึ่งคือ Media นะครับ เวลาเราเสพ media ต่างๆ Google ถือเป็น Media นะครับ Facebook Instagram Line Social Media Platform ทั้งหลายนะครับ Media พอธุรกิจ Media ก็เขาจะทำเงินก็มีการขายโฆษณาเป็น Advertising Platform ขึ้นมานะครับ ขายโฆษณา สาม คือ E-commerce Platform สี่ คือ Payment ห้า คือ Logistics นะครับ ทั้ง ห้า แพลตฟอร์มนี้เรียงตามลำดับไปเลยนะครับ เรียงตามลำดับไปเลยนะครับ มองภาพอย่างนี้ครับ ว่า ทั้ง ห้า แพลตฟอร์มและนี้เนี่ยนะครับมองไปในประเทศไทยเนี่ยแต่ละแพลตฟอร์มจะมีผู้เล่นเบอร์ใหญ่ๆที่เป็นแบบที่เป็นเบอร์หนักใหญ่ๆเนี่ยที่เป็นฐานของตัวเองอยู่นะครับ ลองไล่ทีละอันนะครับลองไล่ทีละอันเอา media ตะกี้เราไล่ไปแล้วนะครับเทรนด์ที่ผมจะมาเล่าในวันนี้เนี่ยมันเรียกว่า Digital Convergence คือการบรรจบเข้าหากัน นะครับการบรรจบเข้าหากันมันคืออะไร นะครับผมจะยกตัวอย่างทีละแพลตฟอร์มใหญ่ๆไปแบบนี้ นะครับเอา Google ก่อน นะครับ Google เป็นธุรกิจที่เรียกว่าเป็น Search Engine เป็นเครื่องมือค้นหาข้อมูล นะครับเครื่องมือค้นหาข้อมูลเนี่ยทำเงินก็ด้วยการขายโฆษณาเพราะฉะนั้นเมื่อเขาทำ media ขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเขาก็เปิดแพลตฟอร์ม Advertising ขึ้นมาขายโฆษณา นะครับแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เอง Google ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเขาไม่ได้หยุดแค่เขาเป็น media และเขาเป็น Advertising แต่เขาปัจจุบันพยายามขยายตัวเป็น E-commerce platform ด้วย อย่างไรนะครับเขาทำตัวเป็น E-commerce platform อย่างไรครับเขามีตัว product platform ที่เขา launch ขึ้นมาชื่อว่า Google Shopping นะครับแปลว่าทุกวันนี้ถ้าคุณมีเว็บไซต์ e-commerce นะครับคุณสามารถที่จะเอาสินค้าของคุณในร้านของคุณเนี่ยส่งให้กับ Google เพื่อให้สินค้าของคุณพบเจอการค้นหาได้มีรูปมีราคามีส่วนลดมีข้อมูลต่างๆให้มันครบถ้วนเพื่อที่ได้ว่าคุณจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าของคุณได้อย่างดีที่สุดและมีประสิทธิภาพมากๆด้วยนะครับ ในประเทศไทย Google Shopping มาแล้วแต่ผมจะพาไปดูที่ต่างประเทศว่า Google Shopping ปัจจุบันไปไกลเกินกว่านั้นไปแล้ว Google Shopping ในปัจจุบันนะครับคนอเมริกันสามารถที่จะกดสั่งซื้อเขาเรียกว่า buy on Google แปลว่าเวลาคุณ search ใน Google เสร็จปุ๊บนะครับคุณสามารถกด check out จ่ายเงินผ่าน Google ได้เลย คุณไม่ต้องแบบกดออกไปที่เว็บไซต์แล้วคุณต้องไปนั่งแบบพิมพ์บัตรเครดิตอีกคุณแค่ให้ข้อมูล payment กับ Google ไว้นะครับพอคุณจะ check out เสร็จปุ๊บ เสร็จสรรพง่ายดายมากๆ Google เก็บข้อมูลทุกสิ่งอันไว้ใน Account Google ของคุณเรียบร้อยแล้วแปลว่าคุณกด check out เสร็จปุ๊บมันจะ seamless มากๆนะครับและไม่ใช่แค่แพลตฟอร์ม e-commerce ที่ Google มี Google ยังขยายตัว ไปสู่ voice commerce นะครับมีตัว Google Assistant นะครับเป็น device ที่ตั้งตามบ้านแล้วก็ให้คนสามารถแบบเรียกได้ Hey Google I want to order something นะครับก็คือสั่ง ให้ Google ไปซื้อของได้เลยนะครับจนสุดท้ายปลายทางนะครับอันที่ห้าคือ Logistics Google ก็มีสิ่งที่เรียกว่า Google Express นะครับที่อเมริกามีบริการ Logistics ที่ operate by Google ในการส่งส่งแบบด่วนนะครับให้กับลูกค้าได้อย่างทันทีก็จะเห็นว่าตอนนี้เองเนี่ยแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ทุกวันนี้พยายามทำตัวสร้างจุดแข็งของตัวเองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพื่อให้ครอบคลุม ทั้ง ห้า แพลตฟอร์มที่ส่งผลต่อวิถีผู้บริโภค อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อวานนี้ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง อีกฝั่งหนึ่งก็แน่นอนคือ Facebook นะครับ Facebook ก็เป็น Media เป็นโซเชียล Media มีมี Facebook Ad นะครับ แล้วเขาก็ทำตัวเป็น E-Commerce ด้วยครับ ขยายสิ่งที่เรียกว่า Facebook Marketplace นะครับ ก็คือให้ร้านค้าเนี่ยเอาสินค้ายัดใส่เข้าไปใน Facebook ได้ทันทีเลยครับ แล้วก็ให้เกิดการซื้อขายได้ แล้วก็มีทั้งในประเทศไทย K-Bank เอง แบงก์ต่างๆเองนะครับ ก็มีการพัฒนาระบบ Payment นะครับ เรียกว่า Facebook Pay เพื่อที่ให้คุณสามารถชำระเงินได้จบใน Facebook ต่อไปทาง Facebook Messenger เลยได้เลยนะครับ ส่วน Logistics นี่ Facebook ยังไม่มีนะครับ แนวโน้มก็อเมริกายังไม่เห็นเนาะนะครับ ตอนนี้ Facebook ก็พยายามสร้างตัวตนขึ้นมาในทั้ง สี่ แพลตฟอร์ม คือไปจบที่ Payment ละนะครับ Logistics นี่ยังไม่เห็น โอเคนะครับ ก็จะเห็นภาพเห็นที่คุณเริ่มเห็นทิศทางยังฮะ เห็นทิศทางยังว่าแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่พยายามทำอะไร ทำไมเขาถึงต้องพยายามทำตัวเองเป็นอะไรที่เดิมทีเขาไม่ได้เป็น Facebook เดิมทีเป็นโซเชียล Media มีไลฟ์ใช่ไหมครับ มีฟีเจอร์ไลฟ์แต่ปัจจุบันก็พยายาม add ฟังก์ชันหรือฟีเจอร์ของ E-Commerce เข้าไป ทำให้ไลฟ์มันจะเกิด live commerce ขึ้นมา การไลฟ์เนี่ยมันจะก่อให้เกิดการปิดการขายได้อย่างทันทีเลยนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Facebook Shop ขึ้นมาตามมาเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ไปดูอีกแพลตฟอร์มหนึ่งอีกฟากหนึ่ง บริษัท ไลน์ ไลน์ โตขึ้นมาจากเป็น Media ผมเรียกเป็น Media แล้วกันแชทนะครับ ก็แล้วก็เปิดเป็น ไลน์ Official Account เป็นตัว Advertising Platform ของเขานะครับ E-Commerce ก็มีทั้ง ไลน์ Shopping และ ไลน์ My Shop นะครับ Payment Payment ก็ ไลน์ ก็มี Rabbit Line Pay นะครับ ส่วน Logistics นี่ยังไม่มี ก็จะเห็นทิศทางเดียวกันเลย ไลน์ พยายามปิด Integrate เขาผมเรียกผมศัพท์ทางศัพท์ เอ็ม บี เอ เขาเรียกว่า vertical integration คือการการการเชื่อมโยงตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำครับ ถ้าบริษัทไหนนะครับ บริษัทดิจิทัลอันไหนนะ ที่สามารถเชื่อมโยงกินรวบ เขาเรียกว่ากินรวบ ในเชิงธุรกิจกินรวบตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำได้เนี่ย ธุรกิจนั้นเนี่ยจะเป็นธุรกิจที่มีมูลค่ามหาศาลสุดๆ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าธุรกิจนั้นเนี่ยจะเป็นธุรกิจที่มี Data ของผู้บริโภคเยอะและและละเอียดที่สุดเลย เพราะว่าเขาจะรู้จักผู้บริโภคตั้งแต่ต้นกระบวนการที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนซื้อตู้เย็นเนาะ ตั้งแต่ตอนค้นจนเปรียบเทียบตัดสินใจไปซื้อ โอ้โห จนสุดท้ายจัดส่ง ถ้าธุรกิจดิจิทัลอันไหนที่มีข้อมูลของของผู้บริโภคนะตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการนะ ธุรกิจนั้นจะเป็นธุรกิจที่รู้จักผู้บริโภคได้ดีสุดๆเลย การมี Data ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ระบบ เอ ไอ Machine Learning ต่างๆ สามารถที่จะแนะนำสินค้าที่โดนใจ และสามารถ convert คนให้กลับมาซื้อซ้ำเป็นลูกค้าซ้ำๆได้อย่างดี โดนโดนต่อไปในอนาคตเป็นอย่างมากแม่นสุดๆ โอเค ผมพูดไป สาม แพลตฟอร์มแล้วนะครับ ไปดูแพลตฟอร์ม E-Commerce บ้างนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยแพลตฟอร์มที่เกิดจากการเกิดมาด้วยต้นกำเนิดเลยเป็น E-Commerce ก็ Lazada Shopee เจ ดี นะครับ ลองดูทุกวันนี้ครับ Lazada Shopee นะครับ ไม่ได้หยุดตัวเองอยู่แค่เป็น E-Commerce แต่เริ่มขยายตัว ก็จะเห็นว่า Lazada กับ Shopee เริ่มขยายตัวนะครับ ไปเป็นธุรกิจ Advertising Lazada เริ่มพัฒนาตัว Advertising บนแพลตฟอร์มตัวเอง ให้ร้านค้ามาซื้อโฆษณาบนแพลตฟอร์มตัวเอง Shopee เช่นเดียวกัน พัฒนา Advertising Shopee Ad ให้คนมาซื้อ Ad บนแพลตฟอร์ม Shopee นะครับ เพื่อว่าเวลาใครอยากขายของได้มากขึ้น ก็แน่นอนก็ซื้อ Ad นะครับ เพื่อให้ขายของบน Shopee ได้มากขึ้น เพราะว่า Shopee มีมีผู้ขายอยู่เป็นล้านคนน่ะนะครับ ลองนึกภาพดูเป็นล้านคนน่ะถ้าคุณแบบโอ้โหเข้าไปขายสินค้า ลองนึกภาพดู คุณจะทำยังไงล่ะ ให้คุณมีมี visibility มีการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าคุณมาก เพราะฉะนั้นคุณก็จ่ายโฆษณา ก็จะเห็นแนวโน้มการพัฒนาตัวของแพลตฟอร์ม E-commerce เริ่มขยายตัวไปเป็น advertising มากไปกว่านั้นนะครับ นอกไปกว่านั้นก็ไม่ได้ทำตัวเป็นแค่ advertising ละ พยายามทำตัวเป็น media ด้วยครับ เริ่มมีเกมให้คนเข้ามาเรื่อยๆ มาเช็คอิน เช็คอินเสร็จปุ๊บได้ point นะครับ มี feed นะครับ มี feed คล้ายๆกับโซเชียลมีเดียเลย ให้คนมาโพสต์ ร้านค้ามาโพสต์ feed ต่างๆ feed สินค้า โปรโมชั่นต่างๆ มีฟีเจอร์ของ Live Commerce นะครับทำตัวเองเป็น media เช่นกัน ให้คนมาไลฟ์แล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้เลยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ E-commerce ก็มีธุรกิจโลจิสติกด้วย มี Lazada ก็มี Lazada Express Shopee Express เป็นต้น ก็จะเห็นว่า เห็นทิศทางชัดเจน คุณเห็นผมต้องการให้คุณเห็นทิศทางที่ชัดเจนเลยว่า e-commerce platform พยายามทำตัวเองเป็นสิ่งที่เรียกว่า vertical integration ต้องการกินรวบเช่นกัน ต้องการกินรวบตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ถ้าเขากินรวบได้ แปลว่าธุรกิจนั้นจะโอ้โหแข็งแรงมากๆเลย เขามี Data ที่แบบลึกมากๆของผู้บริโภคนะครับ โอเค อันนี้ผมพูดถึง e-commerce ไปแล้วพูดถึงอะไรอีกล่ะ Logistic Platform แพลตฟอร์มไหนที่เกิดขึ้นมาเป็น Logistic ด้วยต้นกำเนิดมันเลยก็ Grab Line Man นะครับ Line Man นี่อาจจะไม่ใช่นะ Line Man เกิดมาจาก Line อ่ะผมเล่า Grab แล้วกัน Grab เกิดขึ้นมาจากเป็นธุรกิจโลจิสติกเลยนะครับ เริ่มจากธุรกิจเรียกรถแท็กซี่ จนเป็นธุรกิจโลจิสติกในการเรียกไปซื้ออาหาร เรียกไปรับสินค้านะครับ จนจ้างไปทำนู่นทำนี่ได้ทั้งสิ้นนะครับ ทิศทางชัดเจนเลย Grab พยายามขยายตัวเอง พยายามกินรวบตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ สิ่งที่เขาเริ่มทำแล้วนะครับ จากโลจิสติกเขาเริ่มขยับตัวไปเป็น Payment มี Grab Pay นะครับ แล้วก็ขยายตัวไปเป็นอะไรอีกล่ะ จาก Payment ก็พยายามทำตัวเป็น E-Commerce นะครับ เริ่มใส่ Grab Mart เข้าไป ใส่ E-Commerce ในการไปซื้อนู่นซื้อนี่เข้าไป มองภาพได้ชัดเจนว่าต่อไป Grab พยายามทำตัวเป็นธุรกิจ E-Commerce มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อเป็น E-Commerce แล้วแน่นอนเขาพยายามทำตัวเป็น Media เริ่มให้กดไปอ่านนู่นอ่านนี่ใน Grab พยายามทำตัวเป็น Super App นั่นแหละครับที่มาที่ไปทำไมเขาต้องพยายามทำตัวให้เป็นอื่นๆที่เขาเดิมทียังไม่ได้เป็นด้วย เพราะเขาต้องการกินรวบ ต้องการมี Data ของผู้ใช้เยอะมากๆนั่นเอง โอเค อีกอันหนึ่งปิดท้ายดีกว่า ธุรกิจ Payment ในประเทศไทยที่แข็งแรงและแข็งแกร่งมากๆ คือธนาคาร KBank เอส ซี บี นะครับ เอส ซี บี ประกาศล่าสุดพยายามทำตัวไม่เป็นธนาคาร เปิดตัว Robinhood พยายามทำตัวเองเป็นโลจิสติกเพื่อเซิร์ฟร้านอาหาร KBank เปิดตัว Eatable นะครับทำตัวเองเป็นเซิร์ฟธุรกิจร้านอาหารเช่นเดียวกัน ก็จะเห็นตอนนี้แบงค์ไม่ได้พยายามทำตัวเป็นแบงค์แบงค์ก็เห็นแนวโน้มอย่างนี้ แบงค์เห็นว่า tech company ต่างๆ พยายาม work vertically integrate ในในมุมของ value chain เพื่อให้ตัวเองมีขีดความสามารถในการแข่งขันมากๆนะครับแบงก์เองก็เห็นทิศทางแบบนั้น แล้วพยายาม integrate เช่นกันนะครับ ก็นี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันคือ mega trend เลยทีเดียวที่เป็น Digital Convergence นะครับว่าแพลตฟอร์มต่างๆ พยายามขยายตัวครับ ขยายตัวเพื่อกินรวบ กินรวบ value chain หรือห่วงโซ่คุณค่าของผู้บริโภคตั้งแต่ต้นกระบวนจนจบกระบวนการให้ได้อย่างมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเองเป็นธุรกิจ คุณรู้สิ่งนี้แล้ว คุณจะเอาไปใช้อย่างไร เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องคิดละ เวลาคุณทำงานกับแพลตฟอร์มไหน คุณก็เริ่มที่จะรู้แนวโน้มแล้วว่าแพลตฟอร์มนั้น ในอีก หนึ่ง ปีข้างหน้า อีก สอง ปีข้างหน้า สาม ปีข้างหน้า เขาจะมีทิศทางอย่างไร คุณจะได้รู้ทันเกมของแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ก็ครบสมบูรณ์ครับ หวังว่าเรื่อง Digital Convergence นี้จะมีประโยชน์กับธุรกิจของคุณไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายนะครับ แล้วก็งาน Priceza Academy นะครับ The Next Normal E-Commerce สองพันยี่สิบ อย่าลืมกดเข้าไปดูข้อมูลกันได้เพิ่มเติมนะครับ แค่แอดแอดไลน์ของผมนะครับ at start with Wai ก็จะมีข้อมูลให้คุณได้อ่านกันนะครับ งานจัดวันที่ สิบเอ็ด วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับ ที่ เอ ไอ เอส ดี ซี นะครับ ก็คือมีทาง เอ ไอ เอส The Startup เป็นผู้สปอนเซอร์นะครับ สถานที่ให้กับเราก็ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันในวันนี้ก็สวัสดีครับ